ประกาศประกาศ ผมนะครับคุยกับหมอเพิ่งออกไปเลยครับ ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ มีแบบ อะไรนะ มีมีลิบหลีลิบหลี ผลลิบหลีลิบหลีมาก นะครับ ก็ มันมันมันเหลือเชื่อ <laughs> หมอไม่น่าเป็นไปได้ นะครับก็แทบไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเป็นความผิดพลาดของห้องแลบนะครับ แล้วก็ ก็พอดีพอผมมาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจใหม่ ก็เลย สวนทางกับครั้งแรกมากนะครับก็ตรวจกันหลายรอบ ก็เลยมีการตรวจครั้งที่สามนะครับ ก็ตรวจครั้งที่สามปั๊บ หายขาดเลยนะครับไม่มีนะครับก็สรุปว่าผมไม่ได้ติดเชื้อโควิดแล้วหมอบอกว่าให้ไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วคนที่ ติดคนที่พบปะผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ให้ใช้ชีวิต ปกติเลยนะครับผมนี่หมอก็ต้องขอโทษผมมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้เราก็อย่าไปโทษหมอครับเพราะหมอก็ทำงานของเขาหนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาการที่บอกว่าเราติดนี่ก็เป็นผลดีครับเราก็ได้ไปตรวจคนในครอบครัวไปตรวจนะครับมีการป้องกันตัวมากขึ้นนะครับมีการหน่วยงานต่างๆก็ได้ไปตรวจใครตรวจมันมันก็สบายใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและขอบคุณคุณหมอนะครับผมก็อย่าโทษกันนะครับทุกอย่างผิดพลาดได้แต่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เช็คให้มันชัวร์ตอนนี้ชัวร์นะครับผมไม่ได้ติดโควิดเรื่องจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณครับกลับบ้านแล้วครับ ว่าไงนะว่าไงนะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าโควิดเอาอะไรทำอะไรสมรักคำสิงไม่ได้โอ้ยมาดิ
ทำอะไรสมรักไม่ได้เลย โอ้โห
โอ้ยใส่แมสหน่อยดิ
โอ้เป็นไง
บดเตะหน่อยโอ้ย เตะเตะเตะ
โควิดจะกลัวสมรักเลยโอ้
เตะเตะเร็วเตะเออทำไมพ้นกล้วย
โห โอ้โห โควิดยังกลัวสมรักเลยเบส
โอ้ไม่น่าเชื่อคุณ
อ่ะก็บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นไปกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ใส่แมสเลยดิใส่แมสเลยดิโอ้
ไม่ต้องใส่แล้วบ้าน
ย
อ่า ไอ้เบส
ไปบ้านนู้นดิ
เรียกพี่เบสมาดิ
ไปบ้านนู้นดิ
เออ อ่ ฮัลโหล เป็นไงเป็นไง โอ้โห ลูกก็ทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ย ฮะ
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
ทำงานเดียวโอ้โหสวัสดีครับเป็นไง บอกแล้วไม่ได้โม้โควิดกินพ่อไม่ได้หรอก ฮะ
เป็นไงบ้างครับ สรุป
สรุปห้องแลบผิดพลาดหนึ่งในล้าน
โอ้โห
ตอนแรกตอนแรกนะมันโควิดมันมาว่าจะชกกับพ่อใช่ไหม
ครับ
พ่อก็ซ้อมอย่างดีเลย
ครับ
พอมันพอมันไปดูชื่อว่า สมรักคำสิงโควิดแม่งวิ่งหนีเลยว่ะ
โอ้โห
<laughs> โควิดวิ่งหนีเลยลูก อืมเป็นไงลูกอ่า เนี่ยไม่ได้โควิดหนีเลยพอพอได้ยินชื่อสมรักคำสิงโควิดหนีเลย